เหมือนไม่ได้เปิดมานานมากๆแล้วกับกล่องของ Dota 2 ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งอะไร ดังนั้นไอเทมในกล่องเลยจะเน้นความสวยงามในแบบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ยืนนิ่งๆก็เห็นได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องใช้ skill อะไร เพื่อแสดงเอฟเฟกต์ในแบบของไอเทม Immortal หรือว่ามีผงวิเศษปลดล็อกอะไรเพิ่มเติม แต่อันที่จริงในกล่องนี้จะมีเซตที่เปิดแล้วได้ชัวร์ทั้งหมด 5 เซต จะมีเซตหนึ่งในนั้นด้วยที่มีเอฟเฟกต์ skill ส่วนของ rare item ในกล่องจะเป็นเซตของเจ้าแอค สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ GGKeyStore.com เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus PSN ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง เริ่มกันที่เซตแรกเป็นเซตของเจ้าต้นไม้ ซึ่งมันเป็นบั๊กใช่ไหม มือมันหายไปไหน มือซ้ายเจ้าหายไปไหน ไม่ใช่ประเด็น ไม่เป็นไร ข้าไม่เห็นมือเจ้าก็ได้ ข้าเห็นมือขวาก็พอ ประเด็นก็คือ มันดูเปลือยมากๆเลยเนี่ย เปลือยถึงขั้นว่าเห็นซี่โครงเลยด้วยซ้ำ แต่ไปไปมาๆกลับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆ ที่มันใส่ซี่โครงเข้ามา ดูในเกมอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเล็กมากๆ แต่ตรงภาพโมเดลตรงนี้มันดูช่างคิดมากๆเลยนะ เหมือนกับว่าโอเค ตัวของมันที่ผ่านมาที่เห็นหนาๆเป็นเนื้อตัวจริงๆ แต่ที่จริงแล้วมันมีหนากว่านั้นอีก หนากว่านั้นคือในส่วนของใบไม้ต่างๆ ที่ใบไม้มันหายไปหมด ก็เลยกลายเป็นซี่โครงขึ้นมาแทน แต่โอเค เข้าใจว่าจุดเด่นจริงๆของเจ้าเซตนี้ไม่ใช่ซี่โครงตรงนี้หรอก มันเป็นดาบที่ปักอยู่ที่หลังซะมากกว่า ส่วนแขนขาที่เหลือก็ดูดี ดูเหมือนกับทรงพลังมากๆด้วยเหมือนกัน เหมือนกับว่าเป็นปีศาจมากกว่าจะเป็นเทพพิทักษ์ป่าอะไรแบบนั้น แต่ตัวเด่นๆจริงๆก็คงจะเป็นดาบ แต่เอาเข้าจริง เอาแบบจริงๆเลยนะ พอไปอยู่ในตัวเกมปั๊บ ผมกลับชอบในส่วนของหัวที่สุด คือมันเหมือนกับโลชานเลยนะใช่ไหม ตรงเขาที่อยู่สองข้างของมันตรงใกล้ๆตรงส่วนของแก้ม เหมือนกับต้นไม้ไปทำเรื่องจ๊ะๆกับโลชาน หรือโลชานไปทำเรื่องจ๊ะๆกับต้นไม้ แล้วออกลูกมาเป็นเซตนี้ มันดูดีในแบบแปลกๆ เพราะว่าตัวเขามันก็เปล่งแสงออกมา เพื่อให้โดดเด่นไปจากตัวเซตที่เป็นตัวสีเขียวๆทั้งตัวด้วย แต่แน่นอนดาบก็ยังเห็นชัดเจน บั๊กที่มือก็ยังเห็นชัดเจน แค่เปลี่ยนเป็นมืออีกข้างหนึ่งแทน เดี๋ยวอยู่ในเกมจริงๆคงจะไม่เห็นบั๊กพวกนี้ แต่ในส่วนของภาพ display ดูดีมากๆจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเซตนี้ถือว่าเสมอตัวตามมาตรฐานของพี่ต้นไม้ คือสวยเท่าๆกับเซตอื่นที่เคยมีออกมา ถ้าใครชอบแนวนี้ก็คงจะชอบอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหนานุ่ม แบบมีใบไม้เยอะๆ ดูอุ่นๆฟูๆ อาจจะไม่ค่อยชอบเซตนี้นั่นเอง แต่ผมชอบ <laughs> ซี่โครงกับเขามากๆเลย แต่อย่าไปสนใจผมเลย มาดูเซตที่ 2 กัน เป็นเซตของเจ้า Chaos Knight ซึ่งเป็นเซตที่มีเอฟเฟกต์ skill แถมมาด้วย แต่ก่อนจะพูดถึงตอนนั้น เอาแค่หน้าตาของมันก่อน มันคือคำตอบของคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอา Shadow Fiend ไปนั่งบนหลังม้า ใช่ไหมเขย่าแขนเป๊ะมากๆเลยหน้าตาเหมือน Shadow Fiend สุดๆ แล้วก็มีเขาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ม้าเมอก็หน้าตาเหมือน Shadow Fiend ด้วย ม้ากับคนขี่หน้าตาแบบเดียวกัน ถอดแบบกันมาอาจจะเป็นพี่น้องกันแต่คนละเผ่าพันธุ์ อะไรก็ว่ากันไป อาวุธดูเก๋สุดๆ ไปเลย มันดูเถื่อนดี ดูเถื่อนดีมากๆ มันอาจจะเป็นอัศวิน แต่ด้วยความที่มันมาธีมขนาดนี้แล้ว ถืออาวุธเถื่อนๆแบบนี้ก็ดูเข้ากันดีมากๆส่วนตัวม้านอกเหนือจากใบหน้าที่เหมือนกับคนขี่แล้วผมยังชอบในส่วนของอานด้วย อานมันดูทำให้มี layer มากขึ้นนอกเหนือจากสีแดงๆบุ้ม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 ไปวันๆแล้วก็โล่นี่เหมือนกับใช้เป็นอาวุธได้ในตัวเลยหรือเปล่า ดูมัน เข้มแข็งเข้มแข็งสุดๆไปเลยนะอันนี้น่าจะเป็นเซตที่สวยที่สุดในกล่องนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าไม่นับของที่เป็น rare item ของเจ้าแอคอันนั้นดูขลังแต่นี้ดูสวยมากๆจริงๆแล้วก็น่าจะฮิตในหมู่คนที่เล่นเจ้าตัวนี้ด้วย ส่วน effect skill ที่ว่าเป็นในส่วนของตอนที่เราใช้ stun ลูกพลัง stun ที่ลอยออกไปจะมีออร่าสีดำๆนิดนึง แล้วเวลาแตกก็เหมือนกับเอาลูกบอลหนามที่อยู่ตรงปลายของอาวุธ แตกออกมาเป็นสิ่งเสี่ยง ดูสวยกว่าเดิมไหม ดูแปลกตากว่าเดิมซะมากกว่า ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัว แต่ ด้วยตัวเซตของมันเองแล้ว ตอนที่เดินไปเดินมาก็ดูสวยมากๆอยู่แล้ว เซตที่ 3 เป็นเซตของเจ้าเนโคร แล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าเจ้าเนโครดูหล่อ <laughs> มันมีคิ้ว มันมีคิ้ว มันมีคิ้วแล้วมันดูหล่อ คือแล้วมันเป็นคิ้วไม่ใช่คิ้วธรรมดาแบบอื่นๆ มันเป็นคิ้วที่ดูเท่ดีแล้วก็เข้ากับเคราของมันด้วยเนี่ย แล้วนั่นช่วยได้มากๆเลยตอนที่ไปอยู่ในภาพ display หรือแม้แต่ภาพโมเดลตรงนี้ก็ตาม ส่วนตัวเซตเองเขาเรียกว่าภูมิฐานแล้วได้ผลดีทำน้อยได้มาก แต่ด้วยรายละเอียดต่างๆแล้วเป็นการทำน้อยที่จงใจ เป็นการทำน้อยที่บรรจง เวลาไปอยู่ในตัวเกมจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือในส่วนของผ้าคลุมที่อยู่ด้านหลังที่ลากยาวมาเป็นกระโปรงด้วย เห็นไหม เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม คือมันอาจจะไม่ได้มีแง่งหนามอะไรโผล่ออกมาเป็นจุดนำสายตาชัดๆ อันใหญ่ๆ เป้งๆ ไม่ได้มีหนังสือเล่มโตๆ หรือว่ามีออร่าลูกกลมๆ เปล่งแสงออกมาอะไร มันเป็นแค่ชุดธรรมดาธรรมดา แต่มันออกแบบมาได้ สมดุลมากๆ เวลาเดินอยู่ในตัวเกม layer ต่างๆ เห็นได้ชัดเพราะว่าเส้นมันแบ่งเป็น3สี เป็น3เส้นออกมา แล้วธีมของสีเขียวของตัวละครก็ตัดกันได้ดีกับสีเหลืองทองอะไรพวกนั้นใช่ไหม มันทำให้ตัวละครดูมี layer มากๆอาวุธอะไรอาจจะดู basic สุดๆ แต่ว่าก็ดูดีในแบบของมัน และก็อย่างที่บอกภาพ display ดูหล่อมากๆจริงๆ มีคิ้วมันช่วยได้ มันช่วยได้มากจริงๆ ไม่เชื่อถามผู้หญิง ถามแฟนน้องๆได้เลย วันไหนไม่ได้เขียนคิ้ว วันไหนไม่ได้เอาคิ้วมาด้วย วันไหนลืมแปะลืมเติม เป็นเรื่องมากๆ อย่างกับคนละคนเลยก็ว่าได้ ถัดมาเป็นเซตของเจ้า Nyx Assassin ซึ่งก็ bug เล็กๆอีกเหมือนกัน เหมือนมันหัวโล้นอยู่ในตอนนี้ <laughs> หัวมันลอยเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเห็นภาพ display ในตอนที่อยู่ในตัวเกมได้ แต่เฉพาะในตัวเซต เหมือนมันกำลังแข่งอยู่เนี่ย แข่งกับเจ้า Venomancer ว่าใครจะหน้าตาเหมือนกับ unit ในเกม StarCraft มากกว่ากัน แล้วเซตนี้ของเจ้า Nyx Assassin ทำให้มันได้แต้มคะแนนเพิ่มขึ้น เหมือนสุดๆไปเลยยิ่งโดยเฉพาะแง่งเหงือกสีม่วงๆที่อยู่ด้านหลังของมัน ใช่ไหมเหมือนเผ่าเซิร์กสุดๆไปเลย เหมือนมากเกินไปแล้วด้วยซ้ำหลายๆ ครั้งเจ้า Venomancer เหมือน แต่คราวนี้เจ้า Nyx Assassin เหมือนยิ่งกว่าเหมือนสุดๆไปเลย เอาเนียนๆใส่เข้าไปในเกม StarCraft ก็ไม่มีใครรู้หรอกหน้าตาแบบนี้ หน้าตาโหลๆแบบนี้ ใช่ไหม เรียกได้ว่าเปลี่ยนแมลงธรรมดากลายเป็นแมลงที่มาจากต่างดาวไปเลย เป๊ะตามคอนเซปต์ของ StarCraft สุดๆ พอไปอยู่ในตัวเกม โอเค ความ bug ที่ตัวเดินๆอยู่มันยังมี แต่ว่าที่ภาพ display กลับมาแล้ว ก็เห็นภาพ display ที่ ก็แมลงแมลงไปตามภาษานั่นแหละ แต่ว่าตัวของมันเองอย่างที่บอก StarCraft สุดๆ ไปเลยนะ มันเหมือนเล่น unit StarCraft อยู่จริงๆนะ มาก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 จริงๆ บอกอย่างอื่นก็ไม่เชื่อแล้วต้องเป็น StarCraft ชัวร์ๆเลย อาจจะผิดเกม เราเข้ามาผิดเกม เราไม่ได้อยู่ในเกม Dota อีกต่อไป เซตที่ 5 เป็นเซตของเจ้าปัก อันนี้ ถือว่ามาถูกทางแล้วด้วยความชอบส่วนตัว ผมขอยกให้ส่วนหัวของเซตนี้ เป็นส่วนหัวที่สวยที่สุดของเจ้าตัวนี้เลย คือที่ผ่านมาส่วนหัวจะเปลี่ยนแค่เขาของมัน หน้าตายังคงเดิมตลอด เรียกได้ว่าแทบมองไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยซ้ำเพราะว่าเขาของมันมักจะลอยอยู่ ทะลุภาพ display ไป จะแกว่งลงมาเห็นนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเอง ตอนที่มันผงกหัวใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเซตต้องการจะออกแบบมาเพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศจริงๆ ก็ควรจะเป็นแบบนี้ คือใส่ออกมาให้มันเต็มหน้าไปเลย เป็นหน้ากาก เป็นชุดเกราะ เป็นหมวกเกราะ อะไรก็ว่ากันไป และธีมสีทองก็สวยมากๆ แถมที่ดีก็คือมันเน้นแค่หน้ากากจริงๆ พอไปในส่วนของปีก มันลดขนาดของปีกลง มันไม่ค่อยให้ความสำคัญกับปีก เหมือนให้ความสำคัญ แต่ให้ความสำคัญว่าเจ้าคือพระรองนะ เจ้าไม่ได้เป็นพระเด่นนะ พระเด่น ไม่ได้เป็นพระเอกคอมครับผม เจ้าไม่ยอม เจ้าไม่สามารถจะเด่นกว่าหน้ากากได้นะ เจ้าจะเป็นพระรอง เจ้าอย่าเฟี้ยวฟ้าว เจ้าอย่าไปหวังนางเอก เจ้าเป็นพระรอง หางเหิงเองก็เหมือนกัน แต่ พระรองในส่วนของหาง พระรองในส่วนของปีก พระรองในส่วนของกระโปรงที่เป็นสีทอง พอไปอยู่ในตัวเกมปุ๊บ ปั๊บ อยู่ในตัวเกมปั๊บ นั่นแหละ นั่นแหละ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ มันเข้ากันดีมากๆเลย ใช่ไหม ปีกกระโปรง หาง 3 ส่วนนี้พออยู่ในตัวเกม พอมองที่ตัวเกมเล็กๆหลุนๆแล้ว มันดูอลังการมากๆเลย ส่วนหน้ากาก โอเค พออยู่ในภาพ display ตรงส่วนหัวไหล่เล็กๆ สีทอง 2 อัน สามเหลี่ยมเล็กๆ เหมือนแซนด์วิชมาแปะเอาไว้ ก็ช่วยประคองในส่วนของหัว ให้มันไม่ลอยออกจากตัวมากเกินไป เซตนี้ถือว่ากลมกล่อมมากๆ ชอบลองลงมาจากเซตของ Chaos Knight แต่ว่าถ้าพูดถึงเซตของเจ้าปักตัวนี้ตัวเดียว ผมชอบเซตนี้ที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็สุดท้ายที่เซต rare item ของเจ้าแอค อันนี้ดูธรรมดามากๆ ใช่ไหมดูธรรมดาสุดๆ ไปเลย ไม่ได้มีออร่าอะไร ไม่ได้มีแง่งเง่งอะไร ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติม แต่ว่ามันเป็นของ rare แล้วถ้ามองดู 6 เซตในกล่องนี้ผมก็เห็นด้วยนะ ที่จะให้เจ้าเซตนี้เป็นเซต rare คือโอเค Chaos Knight อาจจะสวยกว่า ปักก็อาจจะช่างคิดกว่าด้วย แต่อันนี้มันดูขลัง ดู basic basic มันดูเรียบง่าย แต่ว่าก็ดูหรูหรามากๆ เหนือสิ่งอื่นใด มันไม่เรียกร้องความสนใจ ใช่ไหม มันก็เป็นแอคในเซตที่เป็นหัวหน้าเผ่าอะไรสักอย่างเฉยๆ มันไม่ได้มีงงมีแง่ง มันไม่ได้มีออลงออร่า มันไม่ได้พยายามเขย่าแขนบอกเราว่า มันหล่อมากๆนะเว้ย ช่วยดูกูหล่อหน่อย กูถึงได้เป็นของ rare item ไม่ มันก็แค่ ข้าเป็นของ rare item แล้วนี่คือเสื้อผ้าที่ข้าใส่ ตอนที่ข้าอยู่บ้าน ข้าอยู่บ้านข้าใส่แบบนี้ ข้าเป็นของข้าแบบนี้ ข้าเรียบง่ายของข้าแบบนี้ แล้วอย่างที่หนังเขาบอกใช่ไหม ความสวยงามที่แท้จริงจะไม่เรียกร้องความสนใจ พอดูรวมๆแล้วเราเลยไม่รู้ว่าตรงไหนคือจุดดึงสายตา ตรงไหนคือจุดเด่นที่สุดของเซต แต่พอไปอยู่ในตัวเกมแล้ว มันคือเซตหัวหน้าเผ่าเซตหนึ่งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครชอบธีมแบบนี้ ธีมที่เรียบง่ายแบบนี้ ไม่ได้ถือเคียวอันใหญ่ๆหรือค้อนอันเป้งๆ แต่ถือขวานหัวหน้าเผ่า แบบนี้ก็ดูคลาสสิกดีมากๆจริงๆ แล้วถามว่ามันอลังการไหมพอไปอยู่ในตัวเกมเหมือนกับขวานมันดูใหญ่กว่าตอนที่เราเห็นในภาพโมเดลด้วย มันดูดีงามไปหมดน่ะใช่ไหม ดังนั้นเหมาะแล้วที่เซตนี้จะเป็นของ rare item และภาวนาโอมเพียงขอให้ได้ทีเถิด ผมไม่ได้ของ rare item ใน Dota 2 มันนานมากเกินไปแล้ว ดังนั้นท่านหัวหน้าเผ่าได้โปรดดลบันดาลให้ได้ไอเทมเซตนี้ทีเถิด เอาเข้าจริงอาจเป็นเพราะพวกเราเปิดกล่องจากสมุดมาเยอะกันมากเกินไปแล้ว หรือว่าเห็นไอเทมจากสมุดเล่มหลังๆมาเยอะมากเกินไปแล้ว กล่องหลังๆมาเยอะมากเกินไปแล้ว เลยเริ่มรู้สึกว่ากล่องแบบนี้มันดู basic basic เกินไปหน่อยนิดนึง ใช่ไหม เพราะว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ มันไม่มีตกถึงท้องพวกเราเลยเนี่ย เลยเหมือนกับว่าดูด้อยกว่าอันที่มันมีเอฟเฟกต์ต่างๆ แต่ก็นะ แต่ละอันแต่ละอันมันทำออกมาได้มาตรฐานในแบบของตัวฮีโร่ ไม่มีอันไหนที่บกพร่อง อันนี้อาจจะดูด้อยที่สุด แต่ก็อย่างที่บอก ถ้าชอบ StarCraft น่าจะชอบเล่นเกมนี้แทน StarCraft ยังได้เลย <laughs> เดินตี creep อ่ะ โอเค แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ถ้าเราได้ของ rare นะ มันก็เป็นกล่องที่ดีได้ <laughs> เราวัดกันตรงนั้น ผมชอบแอคด้วยนะมันเป็นตัวแทงที่เล่นงงๆก็เล่นได้เนี่ย จ้า ข้ารู้แล้วจ้าว่าข้าไม่ได้จ้า อ้าว ปลดล็อก <laughs> ในที่สุด งมคงอยู่กี่กล่องกี่กล่อง กี่กล่อง เอาแค่สมุดเล่มที่แล้ว4กล่องรวมไป20กว่าอันใช่ไหม อ๋อไม่ได้อะไรเลยปลดล็อกแล้วปลดล็อกปลดล็อกในแบบปลดล็อกในแบบปลดล็อกมันต้องได้มากกว่า1อันด้วยซ้ำที่จริงเนี่ยมันต้องได้แอคซ้ำ แม่แอคไม่มา <laughs> ได้นิก assassin แทน <laughs> ขอมากไปใช่ไหมเอ้ยไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับคนที่อดอยากอย่างข้าข้าต้องอ้าวแอคหายเลยโหยพอได้อะไรเอา Chaos Knight ก็พอดูโล่มันดิ ชอบโล่มันมากๆเลยเนี่ยใช่ไหมโอเคมันอาจจะดูบางไปนิดนึงแต่ว่ามันดูมีแง่งๆสุดๆไปเลยเนี่ย อานม้าก็ใช่ฮะตูดม้าโอ้ยสวยยันตูดเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ย โถ่ก็เลยบอกว่าขอแอคอีกทีได้ไหม ปักก็ปัก ฟินไหมล่ะ ใช่ไหมที่จริงเหมือนกับไอเทม Immortal ด้วยนะใช่ไหมไอเทม Immortal ก็มีแบบนี้ ที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับเจ้าแอคด้วยไอเทม Immortal ด้านหลังมันดูไม่ค่อยสวยอันนี้ดู basic basic คลาสสิกคลาสสิกกว่ากันเยอะมากๆเลยนะ ดีใจเอ้ยดีใจ <laughs> จะบอกสะเทือนไต ดีใจ อ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะมีกล่องตรุษจีนตอนนี้ในเวิร์กช็อป เริ่มแล้วไม่ใช่เริ่มมากันแบบ เป็นขบวนเลยดีกว่าเริ่มมี ไอเทมที่มาธีมตรุษจีนธีมจีนเยอะมากๆแล้วก็สวยมากๆปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆด้วยเหมือนกับทุกคนข้ามผ่านคำว่าลิเกไปได้เริ่มรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้คือลิเกนะในสายตาของคนเอเชียเราต้องการที่มันดีกว่านั้นที่มันไม่ลิเกบางทีเป็นงิ้วเลยก็มีแต่มันก็ดูดีมากๆด้วยเหมือนกันเดี๋ยวตรุษจีนปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกสนุกมากๆจริงๆแล้วมันมีออกมาหลายเซตมากๆดีไม่ดีถ้ามันออกมาเยอะมากๆจริงๆอาจจะมีมากกว่า1กล่องให้เราได้ลุ้นด้วยซ้ำ ปีที่แล้วก็มี2กล่องใช่ไหมธีมจีนปีนี้ก็ไม่แน่แต่ปีนี้แต่ตอนนี้ กล่องนี้ถือว่าเรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วได้ครบเป็นการเบิกฤกษ์ที่ดีหวังว่าดวงจะยังไม่หมดตอนตรุษจีนจะได้เซตสวยๆกับเขาบ้างอ่ะโอเคครับผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ggkeystore.com แล้วก็ getsteamwallet.com ด้วยที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาเปิดกล่องตรงนี้กัน ถ้าใครสนใจซื้อกล่องซื้อ Steam Wallet หรือว่าเติมเงินเกมใดๆต่างๆก็ตามมีลิงก์อยู่ด้านล่างใต้วิดีโอลิงก์ทั้งชุดนอนของผมเขาจะได้รู้ว่ามาจาก channel ของเราโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเฉพาะตอนนี้เฉพาะในวิดีโอนี้สวัสดีครับผม ฟินไว้เฮ้ย ฟินไว้เฮ้ย เดี๋ยวผมขอนั่งจ้องงี้อีกสัก5นาทีน้องๆไปก่อนก็ได้ไม่รีบ ผมอยู่ตรงเนี้ยผมไม่รีบ ไม่ใช่ rare ธรรมดาด้วยนะ very rare ด้วยนะ very rare very rare